สวัสดีครับกลับมาพบกันกับคอบอลเต็งนะครับวันนี้อยู่ในการประจำวันที่เจ็ดตุลาสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับวันนี้เนี่ยผมจะเริ่มต้นที่พรีเมียร์ลีกเหมือนเดิมนะครับ โดยค่ำคืนวันนี้นะครับก็ต้องบอกเลยว่าพรีเมียร์ลีกเนี่ยเตะกันถือว่าค่อนข้างที่จะเยอะเลยหกคู่ในคืนวันเสาร์นะครับก็เริ่มต้นคู่แรกเลยละกันนะครับคู่ที่ผมสนใจวันนี้จะเป็นทางด้านของลูตันทาวน์เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนสเปอร์นะครับคู่นี้น่าสนใจยังไงไปดูกันนะครับสำหรับสถิติการพบกันของทั้งคู่เนี่ยตอนนี้เนี่ยยังไม่มีเลยนะครับทางด้านของลูตันทาวน์เนี่ยนะครับต้องเรียกว่าไต่เต้าขึ้นมาตอนนี้เนี่ยได้ขึ้นมาเล่นพรีเมียร์ลีกนะครับหลังจากที่ฤดูกาลที่ผ่านมานะครับเล่นแชมเปี้ยนชิพแล้วก็เข้ารอบขึ้นมาเล่นใน พรีเมียร์ลีกนะครับก็ถือว่าผลงานของลูตันทาวน์นะครับถ้าดูก่อนหน้านี้เนี่ย โอเคถือว่าทำได้ค่อนข้างที่จะยอดเยี่ยมเลยนะครับแต่ถ้าว่าผลงานพอมาเล่นในพรีเมียร์ลีกจริงๆเนี่ย ถือว่าค่อนข้างที่จะ drop นะครับ เตะมาแล้วประมาณเจ็ดเกมนะครับชนะได้เพียงแค่เกมเดียวเท่านั้นชนะเอเวอร์ตันทีมเดียวเสมอวูฟนะครับแพ้เบิร์นสลีย์แพ้เวสต์แฮมแพ้ ฟูแล่มแพ้เชลซีแพ้ไบรตันนะครับลูตันทาวน์ก็ต้องพูดได้เลยว่าเป็นทีมแจกแต้มแต่ทว่ามีทางด้านของเอเวอร์ตันนะครับที่ไม่สามารถรับแต้มฟรีของลูตันทาวน์ไปได้นะครับ การเล่นในบ้านนะครับก็ ถ้าพูดถึงก่อนหน้านี้ก็ถือว่าใช้ได้แต่พรีเมียร์ลีกยังไม่ดีนะครับสามเกมแพ้เวสต์แฮมแพ้เบิร์นลีย์เสมอกับวูฟนะครับเกมนี้นะครับต้องมาเจอกับสเปอร์ที่ผลงานตอนนี้ก็ต้องบอกว่าในฤดูกาลนี้เนี่ยสเปอร์นะครับยังเป็นอีกหนึ่งทีมที่ไร้พ่ายนะครับเตะมาแล้วเจ็ดเกมนะครับชนะไปถึงห้าจากเจ็ดเสมอไปสองนะครับกินราคามาถึงหก อ่าขออภัยกินราคามาถึงห้าจากเจ็ดยกหนึ่งเสียเพียงแค่หนึ่งเท่านั้นซึ่งถือว่าเป็นอีกหนึ่งทีมที่ทำเงินได้ค่อนข้างที่จะดีมากๆนะครับโดยการเล่นนอกบ้านเนี่ยอาจจะหนักเสมอเยอะไปหน่อยแต่ว่าอย่างที่บอกนะครับสเปอร์เนี่ยยังไม่แพ้ใครนะครับเกมนี้บอกเลยนะครับว่าสเปอร์น่าจะเด็ดแต้มฟรีจากลูตันทาวน์ได้อีกนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งทีมที่กล้าพูดได้เลยว่าค่อนข้างที่จะแจกแต้มนะครับอ่ะคู่นี้นะครับผมมองว่าสเปอร์เนี่ยน่าจะชนะชนะได้แบบสบายๆอยู่ที่ประมาณ สองศูนย์ นะครับ สองศูนย์ สามหนึ่ง สกอร์น่าจะอยู่ประมาณนี้นะครับก็คู่แรกวันนี้ผมฟันธงต่อสเปอร์นะครับ ต่อในคู่ที่สองนะครับเป็นทางด้านของฟูแล่มเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดนะครับฟูแล่มอันดับสิบสามเจอกับเชฟฟิลด์อันดับยี่สิบราคาต่อรองอ่าฟูแล่มต่ออยู่ที่ครึ่งกบลูก จากสถิติการพบกันแบบ Head to Head ในฤดูกาล สองพันยี่สิบเอ็ด ถึง สองพันยี่สิบสอง ย้อนไปประมาณ สอง ปีที่ผ่านมานะครับเจอกันในแชมเปี้ยนชิพเป็นเชฟฟิลด์สามารถเก็บชัยชนะทั้งเหย้าและเยือนกับฟูแล่มไปได้ หนึ่งศูนย์ แล้วก็ สี่ศูนย์ นะครับโดย ผลงานของฟูแล่มนะครับฟูแล่มเนี่ย ผลงานในฤดูกาลนี้เนี่ยยังถือว่า อาจจะไม่เปรี้ยงปร้างไม่ว้าวแต่ก็ถือว่าสลับแพ้สลับเสมอสลับ ชนะมาถือว่ากลางๆนะครับในเรื่องของการกินราคาเนี่ยผมยังมองว่าทางด้านของฟูแล่มเนี่ยก็ยังถือว่าทำได้ใช้ได้กินมาสี่จากเจ็ดเสียไปสามนะครับก็มีชนะเอเวอร์ตันแพ้เบรนท์เสมออาร์เซนอลนะครับแพ้แมนซิตี้ชนะลูตันทาวน์นะครับเสมอพาเลซแล้วก็แพ้เชลซีโดยรวมยังถือว่าเป็นผลงานที่ ไม่ได้แย่นะครับ เล่นในบ้านก็ถือว่าโอเคนะครับกลางค่อนไปดีเกมนี้ต้องมาเจอกับเชฟฟิลด์ที่ อ่าเมื่อกี้ บอกว่าลูตันทาวน์เนี่ยเป็นทีมแจกแต้มเชฟฟิลด์ก็แจกแต้มเหมือนกันในฤดูกาลนี้นะครับเตะมาแล้วเจ็ดเกมเนี่ยแพ้ไปถึงหกจากเจ็ดเสมอเพียงแค่เอเวอร์ตันทีมที่ แพ้ลูตันทาวน์มาอ่ะผลงานนะครับประจักษ์เห็นได้ชัดนะครับเชฟฟิลด์เนี่ยเลื่อนชั้นมาจากแชมเปี้ยนชิพในฤดูกาลที่แล้วนะครับแต่พอกลับมาเล่นพรีเมียร์ลีกเนี่ย อาการกลับมาแผ่วเหมือนเดิมนะครับมองว่าในฤดูกาลนี้ถ้ายังเป็นแบบนี้โอกาสที่จะตกกลับไปเล่นแชมเปี้ยนชิพเนี่ยถือว่าสูงมากๆนะครับอ่ะเกมนี้ไม่ต้องดูกันเยอะเลยนะครับฟูลแลมเล่นในบ้านดิเกมนี้เนี่ย ราคาเนี่ยน่าจะไหลไปสักประมาณลูกหนึ่งนะอันนี้ผมวิเคราะห์ล่วงหน้าหนึ่งวันเนี่ยมันก็จะประมาณนี้นะครับราคาแต่คิดว่าถ้าเป็น อ่า วันที่เจ็ดเลยเนี่ยตอนบ่ายตอนเย็นอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมมองว่าน่าจะไหลไปที่ประมาณหนึ่งลูกอ่ะแต่ผมมองว่าฟูลแลมวันนี้เนี่ยชนะในบ้านได้ไม่ยากลุ้นลูกสองแล้วกันนะครับดังนั้นคู่ที่สองวันนี้ฟันธงต่อฟูลแลมนะครับ ต่อคู่ที่สามนะครับเป็นบุนเดสลีกาเยอรมันเป็นโบรุสเซียดอร์ทมุนด์นะครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนยูเนียนเบอร์ลินนะครับดอร์ทมุนด์ต่อหนึ่งลูกเกมนี้เล่นในบ้านของตัวเองจากสถิติการพบกันเนี่ยในฤดูกาลที่ผ่านมานะครับสลับกันชนะไปคนละหนึ่งเกมนะครับในบ้านของตัวเอง ก็ถือว่าบ้านใครบ้านมันจริงๆเลยนะครับในฤดูกาลที่ผ่านมานะโดยทางด้านของดอร์ทมุนด์ในฤดูกาลนี้นะครับถ้าดูเฉพาะใน ฤดูกาลนี้นะครับเตะมาแล้วหกเกมถือว่า ยังไม่แพ้ใครผลงานใช้ได้นะครับแต่ก็มีสะดุดเสมอมาอย่างเจอกับ ไฮเดนเฮมกับโบคุมนะครับ ก็โดยรวมถือว่าอยู่ในโซนดีนะราคาอาจจะเปิดมาแรงหน่อยแต่ว่ายังไม่แพ้ใครการเล่นในบ้านยี่สิบเกมเนี่ยยังไม่แพ้ใครเลยชนะไปถึงสิบห้าเกมนะครับเสมอไปสามเกมนะครับโดยรวมถือว่าค่อนข้างที่ยอดเยี่ยมเกมนี้ต้องมาเจอกับทางด้านของยูเนียนเบอร์ลินอ่ะขออภัย อ่ะถูกละเจอกับยูเนียนเบอร์ลินนะครับในฤดูกาลนี้เนี่ยยูเนียนเบอร์ลินชนะไปสองแพ้ไปอีกสี่โดยช่วงหลังเนี่ยยังไม่สามารถเก็บชัยชนะได้เลยในเรื่องของการกินราคา เสียหมดนะครับเกมนี้เล่นนอกบ้านอ่ะโอ้โหผลงานนี่ค่อนข้างที่จะดำดิ่งนะครับค่อนข้างที่จะ contrast กับดอร์ทมุนด์เหลือเกินนะครับเกมนี้ดอร์ทมุนด์ต่อไม่มากอย่างมากเนี่ยอาจจะไหลไปสักลูกควบถึงลูกครึ่งนะครับเกมเนี้ยหนึ่งลูกดอร์ทมุนด์เนี่ยผมมองว่ามีแน่ๆเล่นในบ้านแบบนี้นะครับถือว่าเป็นข้อได้เปรียบข้อสำคัญนะครับหนึ่งลูกมีแน่ลุ้นลูกสองแล้วกันนะครับดังนั้นคู่ที่สามวันนี้ฟันธงต่อไปที่โบรุสเซียดอร์ทมุนด์นะครับ ต่อคู่ที่สี่นะครับคู่ที่สี่วันนี้จะเป็นทางด้านของสตุ๊ตการ์ดเปิดบ้านเจอกับโวฟนะครับสตุ๊ตการ์ดอันดับสองเจอกับโวฟอันดับเจ็ดนะครับจากสถิติการพบกันนะครับในฤดูกาลที่ผ่านมานะครับก็เป็นโวฟชนะทั้งเย้าและเยือน สามสอง และก็หนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับโดยทางด้านสตุ๊ตการ์ดผลงานฤดูกาลนี้ถือว่าดีมากเตะมาแล้วหกเกมชนะไปห้าเสมอเสมอศูนย์แพ้หนึ่งแพ้เป็นแค่ อาร์ บี ลิปซิกนะครับ ทางด้านของสตุ๊ตการ์ดเนี่ยนะครับผมถือว่าทำผลงานได้เยี่ยมนะ ใน ในฤดูกาลนี้เนี่ย ชนะโบคุมมา ห้าศูนย์ นะครับแพ้ลิปซิก ห้าหนึ่ง ชนะไฟบวก ห้าศูนย์ ชนะไมสามหนึ่ง ชนะดัมสตัด สามหนึ่ง ชนะโคโลน สองศูนย์ มีเพียงแค่เกมเดียวเท่านั้นที่สตุ๊ตการ์ด ทำประตูแล้วก็เสียประตูเนี่ยน้อย ก็คือเกมล่าสุดเกมเดียวเท่านั้นที่เหลือนะครับสี่ลูกอัพหมด สามหนึ่ง สามหนึ่ง ห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง ห้าศูนย์ นะครับ สี่ถึงห้า ลูกทั้งนั้นนะครับโดยรวมถือว่าเป็นอีกหนึ่งทีมที่ ในในส่วนของสกอร์เนี่ยยังไปในทิศทางเดียวกันนะครับการเล่นในบ้านเนี่ยทำประตูได้ตลอดแต่ก็พอมีเสียบ้าง นะครับแล้วเกมนี้เนี่ยต้องมาเจอกับทางด้านของโวฟโวฟถือว่าผลงานไม่แย่นะครับยิงประตูได้ เกือบทุกเกมนะที่เตะมาหกเกมล่าสุดมีเพียงแค่เกมเดียวเท่านั้นที่ที่ทำประตูไม่ได้เกมที่เจอกับดอร์ทมุนด์จริงๆเจอกับดอร์ทมุนด์เนี่ยโวฟเนี่ยทำผลงานได้แพ้เพียงแค่ลูกเดียวนะผมมองว่าไม่ได้แย่ นะครับเพราะว่าอย่างที่แจ้งนะดอร์ทมุนด์เนี่ยในบ้านเนี่ยแข็งมากๆนะครับแล้วก็ ไปเยือนเขาเนี่ยเสียเพียงแค่ประตูเดียวเนี่ย ไม่ได้แย่เลยที่เหลือเนี่ยทำประตูมาได้ทั้งหมดนะครับการเล่นนอกบ้านเนี่ยก็ยังถือว่าอยู่ในโซนกลางๆนะครับถือว่าเกมนี้เนี่ยน่าสนใจนะผมมองไปที่สูงต่ำสำหรับคู่นี้นะครับสูงต่ำเปิดอยู่ที่ประมาณสองครึ่งอ่าสองครึ่งควบสามหรือสามลูกเนี่ยจะอยู่ประมาณนี้นะครับผมมองว่าสามลูกวันนี้น่าจะไม่ยากลุ้นลูกสี่ได้สกอร์ที่คาด สามหนึ่ง สามสอง นะครับดังนั้นคู่สุดท้ายวันนี้ฟันธงสูงสตุ๊ตการ์ดเจอกับโวฟบวกนะครับ สี่คู่วันนี้ก็ประมาณนี้นะใครที่ดูคลิปนี้แล้วชอบใจนะผมก็ฝากกดไลค์กด subscribe ช่องคอบอลเต็งกันด้วยเพื่อที่ผมจะได้ทำคลิปดีๆแบบนี้มาพูดคุยให้เพื่อนๆได้ฟังกันอีกนะครับย้ำกันอีกครั้งนะครับสี่คู่วันนี้ก่อนจากกันนะครับเริ่มต้นคู่แรกพรีเมียร์ลีกนะครับเป็นลูตันทาวน์ทีมแจกแต้มเจอกับสเปอร์เกมนี้มองว่าสเปอร์ชนะได้ฟันธงต่อสเปอร์ คู่ที่สองนะครับเป็นฟูแล่มเจอกับเชฟฟิลด์ลูตันทาวน์ว่าแจกแล้วเชฟฟิลด์แจกกว่าเกมนี้ฟูแล่มเล่นในบ้านเก็บไม่ยากลูกแรกลุ้นลูกสองต่อไปฟันธงต่อฟูแล่ม คู่ที่สามบุนเดสลีกาเยอรมันดอร์ทมุนด์เจอกับยูเนียนเบอร์ลินดอร์ทมุนด์ผลงานยอดเยี่ยมเกมนี้เล่นในบ้านต่ำๆต้องมีสองฟันธงต่อโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ ส่วนคู่สุดท้ายนะครับเป็นสตุ๊ตการ์ตเปิดบ้านเจอกับโวล์ฟสบวร์กคู่นี้เนี่ยมองว่าทะลุสามฟันธงสูงสามลูกสี่คู่วันนี้ก็ประมาณนี้พบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ